มาปลดล็อกศักยภาพในตัวคุณกับพอดแคสต์จากช่องพลิกชีวิตด้วยการเทรด วันนี้เป็นเรื่องการจัดการนะคะ จากข้อมูลที่คุณผู้ฟังหลายท่านแชร์มาทั้งบทความทั้งโน้ตส่วนตัวเลยค่ะ เห็นตรงกันว่ากำลังเจอปัญหาคล้ายๆกันคือเรื่องจัดการเวลา แบบว่า to do list มันยาวมาก รู้สึกยุ่งตลอดเวลาเลย แต่พอสิ้นวันกลับรู้สึกว่า เอ๊ะงานไม่ค่อยเดินหน้าเท่าไหร่เลยค่ะ
ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลย แล้วในข้อมูลที่ส่งมาเนี่ยมีการพูดถึงเครื่องมือตัวหนึ่งซ้ำๆกันหลายแหล่งเลยนะครับ คือ Eisenhower Matrix ดูเหมือนจะเป็นทางออกที่หลายคนแนะนำเราลองมาเจาะลึกกันหน่อยดีไหมครับ ว่าไอ้เจ้า Matrix เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องความรู้สึกยุ่งแต่ไม่คืบหน้าได้จริงหรือเปล่า โดยเฉพาะการแยกแยะว่าอะไรควรทำจริง ๆ อะไรแค่ดูเหมือนด่วน
ใช่เลยค่ะ ในโน้ตที่คุณผู้ฟังท่านหนึ่งเขียนไว้ ก็มีการตั้งคำถามเลยว่า ไอ้คำว่างานด่วนกับงานสำคัญเนี่ย มันต่างกันยังไงนะ เหมือนจะเป็นหัวใจหลักของเมทริกซ์นี้เลยนะคะ พอจะอธิบายความแตกต่างในทางปฏิบัติให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ จุดนี้สำคัญมาก ๆ เลย คืองานด่วนหรือ urgent เนี่ย ตามที่เอกสารหลายชิ้นอธิบายนะครับ มันคือสิ่งที่ต้องการการตอบสนองแบบทันทีทันใด มักจะมีdeadline สั้น ๆ หรือถ้าไม่ทำเนี่ย จะมีผลกระทบตามมาชัดเจน เช่นระบบล่มต้องรีบเข้าไปดู หรือมีอีเมลลูกค้าด่วนเข้ามาต้องรีบตอบ ส่วนงานสำคัญหรือ important อันนี้แหละครับที่น่าสนใจ คือมันเป็นสิ่งที่ส่งผลต่อเป้าหมายระยะยาวของเรา หรือสอดคล้องกับคุณค่าหลักในชีวิตเรา อาจจะไม่ต้องทำเดี๋ยวนั้นก็ได้ แต่มันสำคัญ เช่น การวางแผนโครงการใหญ่ ๆ การสร้างเครือข่าย หรือการเรียนรู้ทักษะใหม่ ๆ ไปจนถึงเรื่องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยครับ
อืม เข้าใจแล้วค่ะ แล้วมันมีแนวคิดหนึ่งที่เจอในงานวิจัยที่แชร์มาค่ะ น่าสนใจมากที่บอกว่าคนเรามักจะเผลอให้ความสำคัญกับงานที่ดูด่วนมากกว่า ทั้งที่จริง ๆ มันอาจจะไม่สำคัญเท่าไหร่ โดยเฉพาะตอนที่เรารู้สึกว่าตัวเองยุ่งมากๆนี่แหละค่ะ
ถูกต้องเลยครับ ปรากฏการณ์นี้อธิบายได้ดีเลยว่าทำไมบางทีเราถึงติดกับดักความยุ่ง แต่ไม่ค่อยก้าวหน้าเท่าที่ควร เพราะสมองเรามันถูกกระตุ้นด้วยกรอบเวลาที่จำกัดของงานด่วนนะครับ มันทำให้เราอยากเคลียร์อยากจัดการให้เสร็จๆไปก่อน ทั้งที่จริง ๆ แล้วงานสำคัญที่มันอาจจะไม่มีกำหนดส่งเร่งด่วนเนี่ย อาจจะให้ผลตอบแทนที่สูงกว่ามากในระยะยาว ทีนี้ไอ้ Matrix ของ Eisenhower ก็เข้ามาช่วยตรงนี้แหละครับ โดยการแบ่งงานออกเป็น 4 ช่อง ตามแกนความเร่งด่วนกับความสำคัญ
งั้นเรามาดูทีละช่องกันเลยนะคะ ช่องแรกคือ ด่วนและสำคัญ Urgent and important อันนี้คือกลุ่มที่ต้องทำดูทันทีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ กลุ่มนี้คือสิ่งที่ต้องลงมือทำเป็นอันดับแรกเลย เลี่ยงไม่ได้และมีผลกระทบสูงต่อเป้าหมายเราโดยตรง แต่ในบทความหนึ่งก็มีเตือนไว้นะครับว่า การที่เรามีงานในช่องนี้เยอะเกินไปตลอดเวลาเนี่ย มันเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาจจะนำไปสู่ความเครียดหรือว่าภาวะหมดไฟได้ง่าย ๆ เลย เป้าหมายระยะยาวจริง ๆ คือ เราควรจะลดงานในช่องนี้ลงให้ได้
ต้องพยายามจัดการไม่ให้งานมาตกช่องนี้เยอะเกินไป แล้วช่องที่2ล่ะคะ ไม่ด่วนแต่สำคัญ อันนี้ดูเหมือนหลาย ๆ แหล่งข้อมูลที่ได้มาจะเน้นเป็นพิเศษเลยนะคะว่าเป็นโซนของการเติบโต
ถูกต้องเลยครับ ช่องนี้คือช่องวางแผน หรือจัดตาราง นี่คือหัวใจของการทำงานเชิงรุกหรือ proactive work เลยครับ เป็นโซนของการเติบโตระยะยาวจริง ๆ งานอย่างเช่น การวางแผนกลยุทธ์ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในสายอาชีพ การเรียนรู้ทักษะใหม่ ๆ หรือแม้แต่การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ทั้งหมดนี้อยู่ในช่องนี้ การที่เราจัดสรรเวลาที่แน่นอนให้กับงานกลุ่มนี้อย่างสม่ำเสมอเนี่ย จะช่วยป้องกันไม่ให้มันกลายเป็นงานด่วนในช่องที่ 1 ในอนาคตได้ด้วยครับ
เหมือนการลงทุนเวลาเพื่ออนาคตนะคะ
ใช่เลยครับ เป็นการทำงานเชิงรุก ป้องกันปัญหา มากกว่าจะรอแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
ว่าสนใจค่ะ ต่อไปช่องที่ 3 ด่วนแต่ไม่สำคัญ อันนี้ดูจะจัดการยากนิดหนึ่งนะคะ คือมันด่วนนะ แต่กลับไม่สำคัญต่อเป้าหมายเราเท่าไหร่
เพราะถึงมันจะดูเร่งด่วน แต่จริง ๆ แล้วมันอาจจะไม่ได้สอดคล้องกับเป้าหมายหลัก หรือ priority ของเราโดยตรง บ่อยครั้งมันเป็นเหมือนสิ่งรบกวน หรือเป็นความคาดหวังจากคนอื่นมากกว่า เช่นการประชุมบางประเภทที่เราอาจจะไม่จำเป็นต้องเข้าก็ได้ หรือการตอบอีเมลที่ไม่ใช่เรื่องสำคัญเร่งด่วนของเรา
อ๋อ พวกงานจุกจิก งานเอกสารบางอย่างอะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ประมาณนั้นครับ แหล่งข้อมูลบางอันก็แนะนำว่าถ้ามอบหมายได้ไม่จริง ๆ ก็อาจจะรวบรวมงานประเภทนี้ไว้ทำในช่วงที่เราพลังงานต่ำๆหน่อย หรือถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะต้องหัดปฏิเสธอย่างสุภาพบ้างครับ
เข้าใจค่ะ ก็ต้องกล้าที่จะปฏิเสธหรือไม่ก็จัดสรรเวลาให้เหมาะสม สุดท้ายช่องที่ 4 ค่ะ ไม่ด่วนและไม่สำคัญ not urgent and not important กลุ่มลบทิ้ง delete อันนี้ดูชัดเจนเลยนะคะ
พวกนี้คือตัวบั่นทอนเวลาและพลังงานชั้นดีเลยครับ เช่น การไถโซเชียลมีเดียไปเรื่อยเปื่อยแบบไม่มีจุดหมาย การเช็คอีเมลทุก ๆ 5 นาทีโดยไม่จำเป็น หรือการดูซีรีส์ติดกันหลายชั่วโมงเกินไป ข้อมูลหลายชิ้นที่ได้มาก็แนะนำตรงกันครับว่า ให้พยายามกำจัดหรือลดกิจกรรมในช่องนี้ออกไปให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ มีเคล็ดลับเล็ก ๆ น้อยๆจากโน้ตที่คุณผู้ฟังจดมาด้วยนะครับ อย่างเช่น การลองใช้สีต่างๆ มาช่วยแยกประเภทงานใน Eisenhower Matrix ให้เห็นชัดขึ้น หรือการจำกัดจำนวนงานในแต่ละช่องไม่ให้มันเยอะเกินไป อาจจะสักไม่เกิน 8-10 อย่างจะได้ไม่รู้สึกท่วมท้น แล้วก็อาจจะลองแยกเมทริกซ์ส่วนตัวกับเรื่องงานออกจากกันไปเลยก็ได้ครับ จะได้จัดการได้ง่ายขึ้น
สรุปแล้วนะคะ จากข้อมูลต่างๆ ที่เราได้สำรวจกันวันนี้ Eisenhower Matrix นี่ดูเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์มากจริง ๆ นะคะ ช่วยให้เรามองภาพรวมการจัดการงานได้ชัดเจนขึ้นมาก ๆ เลย ช่วยแยกแยะสิ่งสำคัญจริง ๆ ออกจากสิ่งที่แค่ดูเร่งด่วนทำให้เรากลับมาโฟกัสที่เป้าหมายระยะยาวได้ดีขึ้น ลดความรู้สึกวุ่นวาย สับสน แล้วก็น่าจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้จริง ๆ ตามที่หลายแหล่งบอกไว้เลยค่ะ
หัวใจสำคัญคือการนำไปปรับใช้อย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ต้องซื่อสัตย์กับตัวเองด้วยนะครับ เวลาที่เราประเมินว่างานแต่ละชิ้นมันอยู่ช่องไหนกันแน่
บางทีปัญหาอาจจะไม่ได้อยู่ที่การจัดลำดับความสำคัญอย่างเดียว แต่อาจจะเป็นเรื่องของปริมาณงานที่มันมากเกินไปจริง ๆ หรือเปล่า หรืออาจจะเป็นความคาดหวังที่ไม่สมเหตุสมผลจากรอบข้าง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ากลับไปขบคิดต่อเหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและมาพบกันในตอนต่อไปค่ะ